แล้วนี่คือวิธีการเด็ดหัวมือที่สามด้วยจิตวิทยาครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยครูได้ศึกษานะครับมาจากนักพฤติกรรมศาสตร์นะครับหลายๆท่านนะครับแล้วเป็นการค้นคว้าวิจัยมาอย่างชัดเจนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมี nature ที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับผู้อื่นอยู่เสมอครับแล้ววิธีการเปรียบเทียบคือเรามักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่าเราเสมอหรือ สถานะแบบเดียวกันนะครับแต่เรามักจะยกให้ผู้อื่นเหนือกว่าเราเสมอครับ และหนึ่งในนั้นคือเรามักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เราเรียกว่าศัตรูของเรา มากเป็นกรณีพิเศษครับและบ่อยครั้งครับเรามักจะยกให้ศัตรูของเราเนี่ยเหนือกว่าเราอยู่ตลอดเวลาครับเพราะงั้นเนี่ยในกรณีที่ แฟนมีมือที่สามก็เช่นเดียวกันครับมือที่สามซึ่งเป็นศัตรูเราเนี่ยก็มักจะเอาชีวิตของตัวเองมาเปรียบเทียบแล้วในด้านจิตวิทยาเขามักจะยกให้เราเหนือกว่าเขาเสมอ ในขณะเดียวกันครับเรามักเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับมือที่สามเช่นเดียวกันแล้วส่วนใหญ่นะครับไม่ได้บอกว่าทั้งหมดส่วนใหญ่ก็มักจะเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับมือที่สามแล้วมักคิดตีโพยตีพายเองว่ามือที่สามเหนือกว่าเราเสมอเช่นเดียวกันครับเพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้ครูจะให้เทคนิควิธีการเด็ดหัวมือที่สาม โดยเฉพาะ มือที่สามในกรณีของคุณคือมือที่สามเป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับ เทคนิคนี้คืออะไรครับให้พวกเราเนี่ยครับสังเกตรสนิยม การใช้กระเป๋า กระเป๋าสะพายของผู้หญิงเนี่ยครับหรือกระเป๋าถือของผู้หญิงเนี่ย ให้คุณสังเกตรสนิยมของมือที่สามครับว่า รสนิยมการสะพายกระเป๋าหรือการถือกระเป๋าของเขาเนี่ยเป็นรสนิยมแบบไหนครับเป็นรสนิยมแบบ handmade นะครับแบบหรูหราแบบ luxury นะครับหรือ เป็นรสนิยมการถือกระเป๋าแบบ กระเป๋าตลาดนัดธรรมดาทั่วไปนะครับให้คุณสังเกตว่ารสนิยม การใช้กระเป๋าของเขาเป็นแบบไหนในเคสกรณีที่มือที่สามเป็นผู้หญิงนะครับ วิธีการคืออะไรครับให้คุณถือกระเป๋า แบบเดียวกันกับเขาแต่ อยู่ในรุ่น หรือยี่ห้อที่เหนือกว่า นิดหน่อย นะครับเขาถือยี่ห้อ A ให้คุณศึกษาก่อนว่าโอเคยี่ห้อ A คุณจะต้องหากระเป๋าที่เหนือกว่าเขานิดหน่อย นะครับและเป็นการโพสต์โชว์ลงโซเชียลอะไรก็ตามแต่ครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มือที่สามติดกับคือเขามักจะจะเอาชีวิตของตัวเองมาเทียบกับคุณอยู่แล้วแล้วเขามาส่องโซเชียลมีเดียของคุณครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นกระเป๋า ของคุณที่มันเหนือกว่าเขานิดหน่อยครับแต่เขาจะตีโพยตีพาย แล้วเกิดความคิดลบครับ มันมันน่าอัศจรรย์มากครับที่คนเราเวลาเอาชีวิตของตัวเองไปเทียบกับใครแล้วมักจะยกให้ผู้อื่นสูงขึ้นเสมอคือเขายกให้คุณสูงขึ้นอยู่แล้วโดยปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาเห็นภาพ กระเป๋า ที่มันเหนือกว่าเขาครับ เขาจะมีความรู้สึกสี่อย่างนะครับอย่างที่หนึ่งครับเขาจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าครับดูด้อยค่าเลยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรเลยเพราะอะไรครับเพราะเขาติดกับดักความโง่ของสมอง reptilian brain ครับมันเป็นสมองสัตว์เลื้อยคลานครับที่คิดแบบตรรกะเหตุผลไม่ได้ครับจะคิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับความรู้สึกที่สองครับเขาจะรู้สึกว่าคุณโคตรเหนือกว่าทั้งๆที่จริงๆมันเป็นเรื่องของกระเป๋านิดเดียวครับแต่คนเราใช้สมองสัตว์เป็นหลักครับเขาจะคิดว่าคุณโคตรเหนือกว่าครับความรู้สึกที่สามครับเขาจะทำนิสัยแย่ๆแล้วไปทะเลาะกับแฟนคุณครับและจะไปตำหนิแฟนคุณว่าใช่สิฉันมันไม่ดีเหมือนกับแฟนคุณนู่นนี่นั่นต่างๆจะหาเหตุผลมา support ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคุณนั่นเองครับ ความรู้สึกที่สี่ครับที่มันจะเป็นพิษเป็นภัยต่อเขาและเป็นพิษต่อเป็นภัยต่อความสัมพันธ์ระหว่างแฟนคุณครับคือเขาจะมีนิสัยแย่ๆนะครับมีนิสัยที่น่ารำคาญมีการประชดประชัน กันมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครับและเทคนิคนี้เนี่ยครูเคย work กับหลายๆเคสนะครับจนทำให้มือที่สาม กับแฟนของเราเนี่ยเลิกแล้วก็กลับมาหาเราแต่ต้องบอกว่าในบางเคสนะครับเพราะการ consult เนี่ยครูจะมีเทคนิคและวิธีการนะครับหลายๆหลายๆเทคนิคนะครับเพราะแต่ละเคสมัน work ไม่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ในความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณมีมือที่สามเป็นผู้หญิงนะครับให้ลองนำเทคนิคนี้ไป work กับเคสของคุณดูครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือเนื้อหาการเด็ดหัวมือที่สามแบบนี้นะครับสามารถกดติดตามได้ที่เพจครูคมปลดล็อกอกหักครับหรือหากพวกเราต้องการปรึกษาครูคมเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถแตะลิงก์ที่โปรไฟล์ TikTok ของครูคมหรือสามารถแตะลิงก์ที่ด้านบนของโพสต์นี้ได้เลยครับครูคมยินดีดูแลทุกเคสครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ